สวัสดีเทรนเนอร์ซังเทรนเนอร์จังทุกท่านที่ผ่านมาเปิดดูคลิปของพ่อหนุ่มเทรนเนอร์ใส่แว่นคนหนึ่งที่ผ่านมา แล้วชอบคิตะจังเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะฮะ
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
คราวนี้เนี่ยผมอยากจะทำคลิปยาวเกี่ยวกับสาวม้าบ้างนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปสั้นมาตลอดเลย เดี๋ยวแฟนๆสาวม้าน้อยใจกัน แล้วจริงๆผมก็อยากทำมานานแล้วล่ะครับคลิปยาวเนี่ยแต่ไม่มีเวลาเลยเพราะคลิปสั้นมันประหยัดเวลากว่า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นอธิบายตัวละครตัวหนึ่งนะครับ ตัวละครที่ผมจะให้ทุกคนมารู้จักกันในคลิปนี้เนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่าเธอเนี่ยโผล่บ่อยชิบหายเลย
ช่วงกาชานี่โอ้โห เบื่อแล้ว
แล้วตัวละครก็มีเอกลักษณ์จนทำให้คนจำได้ง่าย แต่ถึงจะโผล่บ่อย แต่ก็ไม่ใช่ตัวละครที่จะมีบทบาทมากขนาดนั้นในอนิเมะ แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ลึกลับที่สุดในแฟรนไชส์ Umamusume เลยก็ว่าได้ เธอคนนั้นก็คือฮายาคาวะ ทาซึนะ เลขานุการของผู้อำนวยการโรงเรียนเทรเซนที่มีรอยยิ้มอันแสนสดใสนั่นเอง ด้วยความที่บทบาทในอนิเมะมันน้อยแสนจะน้อย แต่ก็โผล่บ่อย และมีเอกลักษณ์จนคนจดจำได้ขนาดนี้เนี่ย ผมว่าก็ต้องมีแฟนๆสาวม้าในไทยเนี่ยที่อยากจะรู้จักเธอมากแน่ๆล่ะ โดยข้อมูลที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวิดีโอเนี่ย ก็จะเป็นข้อมูลจากเกมจากภาพของ Official แล้วก็ข้อมูลในวิกิพีเดียต่างๆ นานาหลายที่เลยนะครับ โอเค อย่างน้อยมารู้จักตัวละครตัวนี้ก่อนจะลงลึกกันนะครับ Hayakawa Tatsuna พากย์เสียงโดยคุณยูกิโยะฟูจิอิ เลขานุการของโรงเรียนเทรเซนผู้ซึ่งชื่นชอบราเมงและเกี๊ยวซ่า ที่ทำหน้าที่หลายหน้าที่มากๆในโรงเรียนนี้ ไม่ว่าจะเป็นพวกงานเอกสาร ป้ายประกาศ หรืองานอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ยังเป็นคนที่คอย support เหล่าผู้คนในโรงเรียนนี้อีกด้วย เพื่อที่จะมอบความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตให้กับเทรนเนอร์และสาวม้าในโรงเรียนนั่นเอง เธอเนี่ยจะคอยดูแลเหล่าคนในโรงเรียนด้วยความใจดี แต่บางครั้งก็เคร่งครัด ส่วนใหญ่ที่เคร่งครัดก็คงเป็นเพราะเจอเคสหนักๆไม่ยอมฟังที่เธอพูดนั่นแหละนะ และเหล่าคนที่เห็นตอนเธอดุๆเนี่ยก็ต่างหวาดกลัวกันทั้งนั้น ซึ่งที่กล่าวมาเนี่ยเรื่องที่เธอคอยสนับสนุนเทรนเนอร์และเหล่าสาวม้า ก็ล้วนเห็นได้บ่อยในอนิเมะหรือไม่ก็ตามเกม แถมยังมาเป็นไกด์สอนวิธีเล่นเกมให้กับผู้เล่นอีกด้วย เรียกได้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีประสิทธิภาพและใส่ใจในการทำงาน และก็ขยันทำงานมากอีกด้วย แล้วถ้าถามว่าเธอเนี่ยขยันแล้วใส่ใจระดับไหนล่ะ ก็ขอยกเหตุการณ์จากในเกมก็แล้วกันนะครับ อนิเมะเนี่ยมีน้อยเหลือเกิน อย่างเช่นเหตุการณ์ที่มีชื่อว่าฮิโตยาสุมิเซอร์ไพรส์โดยเหตุการณ์เนี้ยก็จะเป็นเรานะฮะชวนทาซึนะไปเที่ยว แต่ว่าทาซึนะซังเนี่ยกลับยุ่งมากๆ จนไม่สามารถไปเที่ยวกับเราได้ ซึ่งเธอยุ่งมากๆ จนอยู่ในระดับที่ผอ.โรงเรียนอย่างยาโยอิ อาคิคาวะ ต้องมาหาตัวเราแล้วบอกว่า ทาซึนะน่ะพักนี้ทำงานหักโหมเกินไปแล้ว ถึงจะมีไฟทำงานที่แรงมากขนาดไหนก็เถอะ
แต่ร่างกายห้ามพัง
แล้วเราเนี่ยก็จะไปเจอกับทาซึนะซังที่กำลังนอนหลับอยู่บนโซฟาในห้องของผอ.นะฮะด้วยสีหน้าที่เหนื่อยล้าจากการทำงาน ซึ่งเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นคนตั้งใจทำงาน แล้วก็ทำเพื่อโรงเรียนมากๆเลย ซึ่งอีเวนต์นี้นะฮะก็จบด้วยการที่คุณผอ.ของโรงเรียนเนี่ยจะจัดการงานต่างๆของทาซึนะซังให้ เพื่อที่อยากจะให้ทาซึนะน่ะได้พักผ่อนบ้าง แล้วเราก็ได้ไปเที่ยวกับทาซึนะแบบที่หวังไว้ในตอนแรกของเนื้อเรื่องอีเวนต์นั่นเองฮะ ต่อมาเนี่ยนะครับ ผมจะขอพูดถึงความรู้สึกและความใส่ใจต่อผู้คนในโรงเรียนนี้ของทาซึนะซังนะฮะทาซึนะน่ะเป็นคนที่ใส่ใจ จริงจังต่อเรื่องความปลอดภัยของสาวม้ามากเลยนะครับ อย่างเช่น เหตุการณ์ในเกมเหมือนเดิมเลย เป็นเหตุการณ์ที่อุปกรณ์ปฐมพยาบาลในโรงเรียนเทรเซนเนี่ยมีไม่เพียงพอ เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุระหว่างการขนส่งทำให้อุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยอาจจะมีไม่เพียงพอก็ได้ ก็เพราะว่ามันมาไม่ทัน ซึ่งทาซึนะก็บอกกับผอ.โรงเรียน แล้วก็โวยวายว่าเรื่องนี้น่ะมันร้ายแรงมากเลยนะคะ เพราะห้องพยาบาลของโรงเรียนเทรเซนน่ะมันถือว่าเป็นเส้นชีวิตของเหล่าสาวม้าเลยนะคะ ห้องพยาบาลต้องมีอุปกรณ์ครบการที่ห้องพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์นั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะฮะทำให้เรารู้ว่าทาซึนะใส่ใจความรู้สึกของสาวม้าในโรงเรียนนี้มากๆ อย่างที่เรารู้กันนะครับ อาการบาดเจ็บในเรื่องของสาวม้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สาวม้าเนี่ยไม่อยากจะพบเจอที่สุดแล้ว เพราะการบาดเจ็บเนี่ยมันจะส่งผลทำให้พวกเธอไม่ได้ลงแข่งนั่นเอง และเหล่าสาวม้าพวกเธอก็เกิดมาเพื่อวิ่ง เกิดมาเพื่อแข่งขัน ต้องการจะเป็นที่หนึ่งในแต่ละรายการแข่ง หากเกิดบาดเจ็บขึ้นมาแล้วก็ ฝันที่พวกเธอวาดไว้ มันก็อาจจะพังทลายลงได้ในพริบตาเลย ทุกคนที่ได้ดูสาวม้า ก็คงได้เห็นความเลวร้ายจากอาการบาดเจ็บแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันแย่และส่งผลต่อพวกเธอขนาดไหน เพราะงั้นจึงเป็นเหตุผลที่ทาซึนะเนี่ยไม่อยากยอมให้ของมาไม่ทันในวันนี้ อยากให้ห้องพยาบาลเป็นห้องที่พร้อมอยู่ตลอดเวลา ก็เพื่อเหล่านักเรียนในโรงเรียนนั่นเอง แต่สุดท้ายนะฮะทาซึนะเนี่ยก็โดนผอ.โรงเรียนบอกให้สงบสติอารมณ์ซะ ซึ่งผอ.ก็เข้าใจสิ่งที่ทาซึนะรู้สึกนะครับ แต่ถ้าทาซึนะซังน่ะโวกเวกโวยวายแบบนี้มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกใช่ไหมครับ ทาซึนะน่ะก็เลยโดนผอ.ตักเตือนไปทีนึง พร้อมกับเดินออกมาด้วยความอาลัยตายอยาก ซึ่งตัวเราก็เดินตามตัวเธอไปด้วยความเป็นห่วงนะฮะ แล้วเธอเนี่ยก็ระบายความรู้สึกออกมาหลังจากที่ได้เจอเรา ฉันน่ะได้เห็นเด็กๆมากมายในโรงเรียนเทรเซนนี้ แน่นอนว่ามีเด็กบางคนสามารถทำผลงานได้ออกมาอย่างน่างดงามในทวิงเคิลและก้าวต่อไปสู่ Dream Trophy แต่แบบนั้นน่ะมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นค่ะ ส่วนใหญ่ไม่เป็นเช่นนั้นหรอกค่ะ มีนักเรียนหลายคนที่ต้องเผชิญหน้ากับอาการบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุ จนไม่สามารถวิ่งต่อไปได้อย่างที่ต้องการได้อีก พวกเธอเหล่านั้นรักการวิ่งมากๆ ถึงขนาดยอมทุ่มเทชีวิตมาอยู่ที่นี่ แต่พอถึงจุดหนึ่งที่พวกเธอนั้นไม่สามารถสัมผัสสายลมได้อีกต่อไป ความสิ้นหวังในตอนนั้นมันน่ากลัวมากค่ะ จากการที่เรานะครับได้ฟังสิ่งที่ทาซึนะพูดออกมา ก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอเนี่ยถึงได้หัวเสียแบบนั้น เพราะเธอเนี่ยเป็นถึงเลขานุการคอยเฝ้าดูเหล่าสาวม้าที่เติบโตในโรงเรียนแห่งนี้ เธอก็คงจะได้เห็นความสิ้นหวังของเหล่านักเรียนมานับไม่ถ้วนนั่นแหละครับ ในเนื้อเรื่องหนึ่งเนี่ยทาซึนะก็บอกว่า ถ้าฉันสามารถช่วยเหลือสาวม้าและเหล่าเทรนเนอร์ได้ แม้มันจะเล็กน้อยก็ตาม ฉันก็ดีใจมากๆ มากที่สุดแล้วล่ะค่ะ แม้ว่านี่จะเป็นงาน แต่มันก็เหมือนเป็นวิถีชีวิตของฉันด้วยเช่นกันค่ะ และเราก็จะได้เห็นรอยยิ้มของทาซึนะซังที่เหมือนกับว่ามีความรักอันยิ่งใหญ่ปรากฏออกมาจากรอยยิ้มนั้นด้วยนะฮะ จากที่ผมเล่าไปนะฮะ ทุกท่านเนี่ยก็คงจะได้เห็นแล้วสินะฮะว่าความใส่ใจและความรักที่เธอเนี่ยพยายามมอบให้กับเหล่าสาวม้าและเทรนเนอร์มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนสำหรับเธอแล้วขอแค่เธอได้ช่วยสักนิดเดียวก็ยังดี ใครได้เธอเป็นแฟนเนี่ยน่าจะโชคดีน่าดู โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนน่ะสงสัยที่สุด เอาตรงๆ ไม่น่าใช่แค่ทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ ผมเชื่อว่ารวมไปถึงเหล่าตัวละครในเรื่องด้วยเช่นกัน นั่นก็คือทาซึนะซังเนี่ยอาจจะเป็นสาวม้าครับ โอเค คนที่ตามเรื่องนี้อยู่แล้วก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นสาวม้า แต่ใครที่เพิ่งเคยดูอนิเมะเรื่องนี้ครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะฮะ นั่นก็เป็นเพราะถ้าเป็นสาวม้าจริงๆแล้วก็ควรจะมีหูกับหางโผล่มาสิ แต่เนี่ยดูยังไงก็ไม่น่ามีหูกับหางนะ จะเป็นสาวม้าได้ยังไงอ่ะ <laughs> นั่นแหละครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้คือ evidence ที่ผมจะมอบให้กับทุกท่านได้เห็นกัน มาที่หลักฐานชิ้นแรกก่อนเลยนะครับ ในเหตุการณ์ในเรื่องอีเวนต์ของการ์ด support ของทาซึนะซัง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทาซึนะซังน่ะจับได้ว่ามีสาวม้าแถวนี้ ซึ่งในจังหวะนั้นน่ะไม่ควรมีสาวม้าอยู่นะครับ เพราะว่ามันดึกแล้ว มันเลยเวลากลับหอตามที่กำหนดแล้ว ทาซึนะซังเนี่ยจึงรีบไปตามจับสาวม้าเหล่านั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นคือไทกิชัตเติลครับ ซึ่งผมจะให้ทุกคนได้ฟังประโยคของเหล่าตัวละครในอนิเมะที่พูดถึงไทกิชัตเติลนะครับว่าตัวละครในอนิเมะเนี่ยพูดว่าอะไรเกี่ยวกับไทกิชัตเติล
待機シャトル？分かってると思うけど、あの子は日本一の短距離ウマ娘よ。
ใช่ครับไทกิชัตเติลเป็นสาวม้าที่วิ่งระยะสั้นเร็วที่สุดในญี่ปุ่น ในเนื้อเรื่องทาซึนะซังเนี่ยวิ่งตามไทกิชัตเติลทัน อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่ามนุษย์ปกติน่ะให้ตายยังไงก็ไม่มีทางวิ่งตามสาวม้าทันหรอก ในอนิเมะก็มีให้เห็นอยู่ แต่กลับกลายเป็นว่าทาซึนะซังเนี่ยวิ่งตามไทกิชัตเติลผู้ซึ่งเป็นสาวม้าที่วิ่งระยะสั้นเร็วที่สุดในญี่ปุ่นซะงั้น แล้วไทกิชัตเติลเนี่ยก็เป็นคนบอกทาซึนะแล้วก็พูดให้เราได้ยินเองนะครับว่า No ทาซึนะซัง very very fast แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเทรนเนอร์หรือตัวเราก็จะแซวทาซึนะนะครับว่าสนใจเดบิวต์ไหมครับ เพราะเราเนี่ยทึ่งกับความเร็วของทาซึนะมากๆเลยนะครับ แล้วทาซึนะที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับโมโหที่โดนแซวแบบนั้นครับ แต่หลังจากนั้นเธอก็บอกว่าเดบิวต์อย่างนั้นเหรอ ฟุฟุฟุ แล้วก็จบเนื้อเรื่องไป ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ยืนยันได้แล้วนะครับว่าทาซึนะน่ะต้องเป็นสาวม้าแน่นอน ไม่มีทางที่คนปกติจะวิ่งตามสาวม้าทันฮะ ถ้าทาซึนะไม่ได้เป็นสาวม้าจริงๆ ก็คงเป็นกัปตันอเมริกาไปแล้วล่ะ แล้วก็ยังมีสาวม้าอีกคนนึงที่ทาซึนะซังเนี่ยวิ่งตามทันด้วยนะครับ นั่นก็คือ Special Week นางเอกจากภาคแรกว่าที่จอมทัพญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ในอุมยอนนะครับ ตอนนั้นน่ะสเปย์น่ะตื่นสาย แล้วพยายามวิ่งเต็มพิกัดเลย และทาซึนะซังน่ะเห็นพอดีจึงรีบวิ่งตาม Special Week เพราะว่าเทรนเนอร์ดันลืมของไว้ก็เลยจะฝากสเปย์จังน่ะเอาไปให้เทรนเนอร์ แล้วก็แน่นอนว่าวิ่งตามทันสเปย์จังด้วยพอผ่านเหตุการณ์นั้นมาน่ะสเปย์น่ะก็มานึกคิดได้ตอนเล่าเหตุการณ์นั้นให้ซึซึกะฟัง ตอนนั้นน่ะฉัน sprint เต็มฝีเท้าเลยนะ แต่ถึงอย่างนั้นน่ะทาซึนะซังก็ ตัวตนที่แท้จริงของเธอน่ะ เป็นใครกันแน่นะ พอมาคิดดูแล้วฉันเองก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันแฮะ ก็นั่นแหละครับ ถ้าไม่ใช่สาวม้าแล้วจะเป็นอะไรอย่างอื่นได้อีกล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับ กับหลักฐานชิ้นแรก มาดูชิ้นที่ 2 กันต่อดีกว่า ซึ่งในเนื้อเรื่องนี้ตัวเรากับทาซึนะซังนะครับ จะได้มาดูหนังด้วยกัน และพอทั้งคู่ดูจบเนี่ย ทั้งสองก็จะพูดคุยกัน และทาซึนะก็บอกกับเราว่า ทุกวันนี้สมาร์ทโฟนกับอินเทอร์เน็ตพัฒนาไปมากทำให้เราดูหนังที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่การได้นั่งรถไฟเพื่อเดินทางมาดูหนัง การซื้อตั๋ว แล้วไปนั่งรอตรงที่นั่ง แล้วทำการดูตัวอย่างหนัง ความตื่นเต้นแบบนั้นน่ะ มันเหมือนกับตอนรอประตูเปิดออกเลยล่ะค่ะ
ประตูเหรอครับ
อ่ะ ไม่ค่ะ เรื่องนั้น อย่างที่เราได้ยินไปเมื่อกี้ครับ ทาซึนะซังน่ะบอกว่าความตื่นเต้นแบบนั้นมันเหมือนกับตอนรอประตูเปิดออกเลยล่ะค่ะ ซึ่งความตื่นเต้นแบบนั้นมีแต่สาวม้าเท่านั้นแหละครับ ที่จะรู้สึกแบบนั้นได้ แถมคำที่ทาซึนะใช้น่ะ ก็ไม่ได้ใช้คำว่าโดอะหรือโทบิระที่แปลว่าประตู แต่ใช้คำว่าเกโตะหรือเกตแทน ซึ่งเกตเนี่ยจะใช้ในกรณีประตูทางเข้าสนามบิน หรือประตูสนามกีฬานั่นเอง ก็จากที่เราได้ยินไปเนี่ย ก็เพิ่มโอกาสให้ทาซึนะน่ะเป็นสาวม้ามากขึ้นเลยใช่ไหมล่ะฮะ ก็ตามนั้นแหละ แล้วก็มีอะไรอีกมากมายที่แบบว่าตัวเกมหรือการ์ตูนที่ออกมาให้พวกเราเห็นกันเนี่ย มันสื่อให้เห็นว่าทาซึนะซังเป็นสาวม้า ไม่ว่าจะในอุมยอนที่บ้านของเธอมีแครอทสติ๊ก ซึ่งแครอทถือว่าเป็นของโปรดสำหรับสาวม้าเลย หรือไม่ก็ทั้งๆที่ทาซึนะถอดหมวกแล้ว แต่ในเรื่องเนี่ยก็พยายามปิดบังหรือพยายามไม่ให้เห็นด้านบนไปมากกว่านี้ เหมือนกับว่าพยายามใช้กรอบช่องการ์ตูนตัดออกไป เพื่อให้ไม่ให้เห็นหูของสาวม้า กับในหมวดเรสในเกมนะครับ ทาซึนะจะยืนอยู่ตรงตำแหน่งของสัญลักษณ์โรงเรียนพอดี ซึ่งส่วนที่ไม่โดนทาซึนะบังก็จะเป็นส่วนหู นั่นก็ทำให้เหมือนกับว่าทาซึนะซังเนี่ยเป็นสาวม้าเลย จากอะไรหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเรื่องพละกำลัง หรือสิ่งที่ทีมงานของเกมอาจจะพยายามสื่อออกมา หรือเรื่องที่เธอเข้าใจความเจ็บปวดของสาวม้าดีกว่าใคร ๆ เพราะถ้าเป็นสาวม้าด้วยกันก็ต้องเข้าใจมากกว่าคนปกติแน่ ๆ ทั้งหมดนั่นนะครับ ก็พอจะยืนยันได้แล้วล่ะว่าเธอน่ะเป็นสาวม้า จริง ๆ ก็มีอีกหลายอย่างเลยนะครับ ที่เอาไปยืนยันและเพิ่มโอกาสให้ทาซึนะเนี่ยเป็นสาวม้า แต่แค่นี้ผมว่าก็เพียงพอแล้วครับ โอเค ถ้าทุกคนนะครับเริ่มที่จะเชื่อกันแล้วว่าทาซึนะซังเนี่ยเป็นสาวม้า ทุกคนก็น่าจะสงสัยใช่ไหมนะครับว่า ถ้าเป็นสาวม้าจริง แล้วต้นแบบของทาซึนะซังเป็นม้าแข่งตัวไหนกันล่ะ เพราะซีรีส์ Umamusume ก็เป็นซีรีส์ที่จะนำม้าแข่งมาดัดแปลงเป็นสาวม้า เพราะงั้นทาซึนะซังก็น่าจะมีต้นแบบด้วยสิ นั่นสินะครับ งั้นมาฟังกันนะครับ ถ้าทาซึนะซังเป็นสาวม้าจริง ต้นแบบน่ะมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นม้าแข่งนามว่าโทคิโนะมิโนรุ อันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าทาง Official ไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าทาซึนะน่ะได้ต้นแบบมาจากโทคิโนะมิโนรุจริง เพียงแต่เป็นการคาดเดาจากแฟนๆเท่านั้น โดยการรวบรวมหลักฐานสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทาซึนะมาเชื่อมโยงกับม้าตัวนี้เท่านั้นฮะ โอเค โทคิโนะมิโนรุเนี่ยเป็นม้าแข่งที่ชนะ 10 ครั้งจาก 10 การแข่งขัน โดยในนั้นมีการชนะด้วยสถิติใหม่ถึง 7 ครั้ง และยังคว้าแชมป์การแข่งขันอย่างซัตสึกิโชและนิฮงเดอร์บี้ด้วย ทำให้โทคิโนะมิโนรุกลายเป็นม้าตัวแรกในประวัติศาสตร์การแข่งม้าของญี่ปุ่นที่มีโอกาสคว้า 3 มงกุฎโดยไม่เคยพ่ายแพ้มาก่อนเลยนั่นเอง แต่ว่านะครับโทคิโนะมิโนรุเนี่ยก็เสียชีวิตจากบาดทะยักเพียง 17 วัน หลังจากชนะการแข่งขันนิฮงเดอร์บี้ แล้วต่อมาโทคิโนะมิโนรุเนี่ยก็ได้รับการยกย่องจาก JRA และมีการสร้างรูปปั้นของโทคิโนะมิโนรุไว้ที่สนามแข่งม้าโตเกียวฮะ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยพอจะรู้จักโทคิโนะมิโนรุคร่าวๆแล้ว แล้วมันมีอะไรบ้างล่ะที่เชื่อมโยงได้บ้าง โอเคมาฟังกันนะฮะ เป็นม้าที่เกิดเมื่อ 2 พฤษภาคม ปี 1948 ซึ่งฮายาคาวะ ทาซึนะเนี่ยก็เกิด 2 พฤษภาเช่นเดียวกับโทคิโนะมิโนรุครับ ชุดที่ทาซึนะใส่ซึ่งมีสีเขียวกับดำก็ตรงกับเสื้อจ็อกกี้ที่ขี่โทคิโนะมิโนรุซึ่งเป็นสีเขียวและดำเหมือนกัน ตอนที่เทรนเนอร์หรือตัวเราแล้วก็ทาซึนะซังเนี่ยแยกทางกันแล้วนะครับ ตัวเราน่ะก็จะไปเห็นโฆษณาหนังเรื่องหนึ่งที่จะทำการฉายใหม่ ซึ่งเรื่องนั้นก็มีชื่อว่ามาโบโรชิโนะ Umamusume ซึ่งมันก็ไปตรงกับข้อมูลส่วนนี้ฮะ ตอนที่โทคิโนะมิโนรุเสียชีวิตเนี่ย คุณมาซาอิจินากาตะหรือเจ้าของโทคิโนะมิโนรุเขาก็ได้ทำหนังเรื่องหนึ่งขึ้นมา เพื่อไว้อาลัยให้แก่โทคิโนะมิโนรุ ซึ่งหนังเรื่องนั้นน่ะก็มีชื่อว่ามาโบโรชิโนะอุมะ เห็นไหมครับว่ามันเชื่อมโยงกัน แถมชื่อมาโบโรชิโนะอุมะเนี่ยก็เหมือนเป็นชื่อเล่นหรือฉายาของโทคิโนะมิโนรุอีกด้วยนะครับ ซึ่งเหตุผลเหล่านี้นะครับก็ทำให้แฟนๆน่ะเดากันว่าทาซึนะซังน่ะถ้าเป็นสาวม้าจริงๆแล้วก็เธอเนี่ยน่าจะได้ต้นแบบมาจากโทคิโนะมิโนรุอย่างแน่นอนเลย ก็ตามนั้นแหละครับ โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มากเลยนะครับ คลิปที่เกี่ยวกับแฟรนไชส์นี้คลิปต่อไปเนื้อหาจะเป็นยังไงก็ติดตามชมได้เลยฮะ บอกเลยครับว่านานมากๆแน่ๆ นานกว่าคอนเทนต์อื่นๆในช่องอีกนะครับ เพราะว่าต้องแปลเยอะเลยทีเดียวเชียว ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
และแน่นอนครับคิตาจังน่ารัก
ตอนนี้ช่องผมก็มีแฟนเพจแล้วนะครับผมสามารถไปติดตามกันได้นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ของคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะ